กาฬสินธุ์ ฮือฮาเลขเด็ดพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ชมรมทหารเรือจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับชมรมทหารเรือในภาคอีสาน พ่อค้าและประชาชน ร่วมกันจัดพิธีบวงสรวง วางศิลาฤกษ์และทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนจัดสร้างศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาแห่งกองทัพเรือไทย เพื่อเป็นสถานที่สักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชน ขณะที่บรรยากาศในงานสุดฮือฮาเลขประทัด เก้าสอง และเลขธูป สองเก้า ตรงกันกับเลขท้ายยอดผ้าป่า เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีที่สวนดอนธรรม ตำบลเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูปลัดวชิระโสภณญาณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์และทอดผ้าป่าสามัคคี ซึ่งชมรมทหารเรือจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับชมรมทหารเรือหลายจังหวัดในภาคอีสาน ภาครัฐ ภาคเอกชน พ่อค้าและประชาชนจัดขึ้น เพื่อระดมทุนในการจัดสร้างศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นสถานที่สักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชน โดยมีนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายปราชญา อุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พันจ่าตรีสำเนียงหวังเจริญ ประธานชมรมทหารเรือ จังหวัดกาฬสินธุ์ จ่าเอกประสงค์ จันกระจ่าง ป้องกัน จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสาจิต จันทรศิริ ท้องถิ่น จังหวัดกาฬสินธุ์ นางเฉลิมขวัญหล่อตระกูล นายกอบจ.กาฬสินธุ์ นายโชตึกคงสมของ เจ้าของสวนดอนธรรม พร้อมด้วยสมาชิกชมรมทหารเรือจังหวัดกาฬสินธุ์ สมาชิกชมรมทหารเรือภาคอีสาน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า ตัวแทนภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วม โดยในงานพิธีรำบวงสรวง ถวายเครื่องเซ่นไหว้สักการะ พราหมณ์อ่านโองการบวงสรวง ชุมนุมเทวดาบูชาฤกษ์ จากนั้นนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พระครูปลัดวชิรโสภณญาณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พร้อมผู้ร่วมงานได้ร่วมกันตอกไม้มงคล เก้า อย่าง โปรยดอกไม้วางศิลาฤกษ์ และร่วมกันถวายผ้าป่า จัดสร้างศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยมียอดเงินผ้าป่ารวม เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการประกอบพิธีนั้นได้มีการจุดประทัดในงาน ซึ่งหลังจุดเสร็จพบข้อความปรากฏบนแผ่นผ้าสีแดงระบุว่าเฮงเฮงรวยรวยพร้อมตัวเลข แปดแปดหก และ เก้าสอง นอกจากนี้ในพิธียังมีการจุดธูปซึ่งปรากฏเลข สองเก้า อย่างเห็นได้ชัด โดยตัวเลข เก้าสอง และ สองเก้า ทั้งสองเหตุการณ์นี้กลับบังเอิญไปตรงกับเลขท้ายของยอดเงินผ้าป่าที่รวมได้วันนี้จำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทอีกด้วยค่ะ ซึ่งสร้างความฮือฮากับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก หลายคนนำเอาเลขดังไปเสี่ยงโชคอีกด้วย ทั้งนี้ชมรมทหารเรือจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยชมรมทหารเรือหลายจังหวัดในภาคอีสาน คณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมพี่น้องประชาชนและผู้มีจิตศรัทธา ต่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดาแห่งกองทัพเรือไทยมีความประสงค์ร่วมกันจะจัดสร้างศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นสถานที่สักการะบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับประชาชนจึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยจำลองให้เป็นเรือรบหลวงพระร่วงและมีศาลตั้งอยู่บนเรือมีธงราชนาวีอยู่บนเสา เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เงินในการก่อสร้างประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถทำบุญผ่านบัญชีธนาคารได้เลขที่ สี่ศูนย์สี่ สามสี่สอง แปดสามหนึ่งหก ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีกองทุนผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดสร้างศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดกาฬสินธุ์ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาโหมดประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นเจ้านายพระองค์แรกที่ได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรือยังต่างประเทศ โดยหลังจากสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษแล้ว ได้ทรงกลับมาวางรากฐานและพัฒนาปรับปรุงกิจการทหารเรือสยามให้เจริญก้าวหน้า ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นได้ทรงศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณอย่างจริงจังจนสามารถรักษาโรคได้จึงทรงรับรักษาผู้ป่วยในนามหมอพรโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆภายหลังได้ทรงกลับเข้ารับราชการอีกครั้งและทรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเรื่อยมาจนได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือแต่หลังจาก กราบบังคมลาเพื่อมาประทับรักษาพระองค์ ณ หาดทรายรี พระองค์ก็ประชวรด้วยพระโรคไข้หวัดใหญ่ และสิ้นพระชนม์ที่พระตำหนักบริเวณหาดทรายรี เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก news24 สมบูรณ์นาสาธร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน